สีหน้าเนทันยาฮูเมื่อคืนนี้ก็เลย
Magnificent.
แน่นอนว่าเป็นสีหน้าของผู้ชนะนะ
Be cute. I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so big.
ยิ้ม นะ ยิ้ม แย้มแจ่มใสแ ล้วก็ตอบคำถาม
This could be so magnificent.
นักข่าวหลายประเด็นนะแล้วก็พูดอวยทรัมป์นะฮะบอกว่า แม่ทรัมป์เป็นคนที่
It's a lot of
ช่างคิดนอกกรอบนะ think
congratulations.
out of the box มากเพราะปกติผู้นำสหรัฐที่ผ่านๆมาต้องบอกว่าปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยมันยาวนานมาไม่รู้กี่ปีเอา100 ปีก็ได้นะตั้งแต่เอาสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยอังกฤษ ปกครองไม่ได้อังกฤษก็ยังปวดหัวเลยอังกฤษตอนนั้นเป็นมหาอำนาจจักรวรรดิอังกฤษยังแก้ไม่ได้เลยนะ ยาวมาจนถึงประธานาธิบดีสหรัฐกี่คนก็แก้ไม่ได้ เนทันยาฮูบอกว่าทรัมป์เป็นคนแรกที่ think out of the box คิดนอกกรอบมากเลย Amazing มากนะฮะ ไม่ติดความคิดและการแก้ปัญหาแบบเดิมๆนะและสิ่งที่ทรัมป์คิดจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์
Many.
เดี๋ยวฟังเสียงเนทันยาฮูดูค่ะ
Recognized Israel's capital.
He has a different idea. And I think it's worth paying attention to this. We're talking about it. He's exploring it with his people, with his staff. I think it's something that could change history, and it's worthwhile really pursuing this avenue.
ก็ช็อกโลกพอสมควรนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าพื้นที่จะเล็กนะเพียงแค่350ตารางกิโลเมตรเท่าจังหวัดสมุทรสาครแต่ว่ากาซาต้องถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์นะ
The Middle East and
หรือสำหรับชาวปาเลสไตน์มันคือความหวังว่าเขาจะมีบ้าน
this was not
มีแผ่นดินอยู่
made lightly. Everybody I've spoken
เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ย
the United States
ย้อนกลับไปเนี่ย ดินแดนที่
developing and
เป็นที่ตั้งของอิสราเอลเวสต์แบงก์และกาซาแต่ก่อนเนี่ยมันรวมเรียกว่าดินแดนปาเลสไตน์นะแล้วก็เป็นดินแดนที่
so be a wise
ทั้งชาวอาหรับปาเลสไตน์และชาวยิวมีความผูกพันทางจิตวิญญาณนะเพราะว่า
magnificent.
เชื่อว่าคนยิวเชื่อว่าเป็นดินแดนที่พระเจ้ามอบให้นะ เยรูซาเล็มก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวอยู่ก็คือ Wailing Wall นะแล้วก็เชื่อว่าเคยเป็นที่ตั้งของมหาวิหารชาวยิวด้วยตั้งแต่นู่นสมัย ก่อน คริสตกาลอีกนะส่วนชาวอาหรับก็ถือว่าอันเนี้ย มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะมัสยิดอัลอักซอมี Dome of the Rock นะของคริสต์ก็มี ของสถานที่สำคัญของเขานะ เพราะฉะนั้นที่อันเนี้ยมันเป็นคือเวลาคนถามว่าไอ้ความขัดแย้งนี่มันเริ่มจากตรงไหนอ่ะ มันไม่รู้ไปเริ่มตรงไหนเนาะรู้แต่ว่าแบบมาถึงวันเนี้ยตีกันยังไม่หยุดนะฮะ แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องย้อนกลับไปไกลมากก็ได้ว่าใครอยู่ก่อนใครอยู่หลัง เอาไปเฉพาะช่วง ไปไกลเหมือนกันนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง <laughs> คือก่อนสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากชื่อออตโตมันนะ ซึ่งอาณาจักรออตโตมัน คือผู้ที่ครอบครองดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ แล้วตอนนั้นก็จะมีคน อยู่แล้วนะคนที่อยู่เนี่ยก็คือชาวอาหรับที่เรียกตัวเองว่าปาเลสไตน์ เพราะอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์นะ ชาวยิวมีไหมนะมีแต่ไม่เยอะ เมื่อเปรียบเทียบกับชาวอาหรับปาเลสไตน์เขามีสถิติให้ดูเลยนะว่าประชากรชาวยิวตอนนู้น เปรียบเทียบกับปาเลสไตน์เท่าไหร่น้อยนะน้อย จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบ อังกฤษ ชนะสงครามนะฝรั่งเศสชนะสงคราม ก็เลยคุยกัน เพื่อนสอง สหายสองคนนะ บอกว่าเราแบ่งกันเถอะนะแบ่งเนี่ยไอ้ส่วนที่เคยเป็นอดีตของอาณาจักรออตโตมัน เป็นสองส่วนนะ ฝรั่งเศสได้เลบานอนซีเรียไปอังกฤษมาเอาดินแดนปาเลสไตน์นะซึ่งช่วงที่อังกฤษ ได้ดินแดนปาเลสไตน์พี่นาขอเล่านิดหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่เพราะว่ามันจะแสดงให้เห็นว่าทำไมมันถึงตีกันนะ อังกฤษเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาได้รับการช่วยเหลือการคิดค้นดินระเบิดประสิทธิภาพสูงจาก นักเคมีชาวยิวคนหนึ่งก็คือคาอิมไวส์มัน ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มไซออนิสต์นะกลุ่มไซออนิสต์เนี่ยมีการก่อตั้งขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นชาวยิวเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ต้องไปอยู่นู่นอยู่นี่นะในยุโรปก็กระจายกันอยู่แล้วก็ชาวยิวก็จะถูกเกลียดชังนะ มาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกที่สองแล้วนะแล้วก็มีการตั้ง ลัทธิไซออนิสต์ขึ้นเพื่อที่จะ รวบรวมเอาชาวยิวนะแล้วก็หาแผ่นดินอยู่ คาอิมเนี่ยก็เป็นสมาชิกของไซออนิสต์ ซึ่งช่วยอังกฤษนะ คิดค้นดินระเบิดประสิทธิภาพสูงอังกฤษก็ได้โอกาสตอบแทนหลังจากได้ดินแดนปาเลสไตน์มานะฮะ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย ฝั่งอังกฤษก็คือลอร์ดอาร์เธอร์เจมส์บาลโฟร์ คน ติดตามการเมืองปาเลสไตน์จะเคยได้ยินคำว่าบาลโฟนะฮะมันเป็นที่มาของสนธิสัญญาที่ชื่อสนธิสัญญาบาลโฟ1917เนี่ยลอร์ดบาลโฟซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเนี่ย ก็เลย ลงนามในเอกสารที่ชื่อสนธิสัญญาบาลโฟ อนุญาตให้ชาวยิวเนี่ยไปตั้งถิ่นฐานในปาเลสไตน์ได้ โดยมีโควต้าปีละ 16,500 คน แล้วก็ชาวยิวก็จะได้คุมกิจการไฟฟ้าชลประทานแล้วก็สินแร่เพราะถือว่าเป็นคนที่มีมันสมองสูงนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดมีสนธิสัญญาทับซ้อนขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือข้าหลวงใหญ่ของอังกฤษในอียิปต์เนี่ย ไปตกลงกับชาวอาหรับไม่รู้คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศหรือเปล่านะไปตกลงกับชาวอาหรับบอกว่า ถ้าอาหรับ ช่วยอังกฤษทำสงครามกับเยอรมนี เพราะตอนนั้นอังกฤษกับเยอรมันตีกัน อังกฤษจะยกดินแดนปาเลสไตน์คืนให้ชาวอาหรับปาเลสไตน์ ชาวอาหรับก็เลยไปช่วยอังกฤษ แต่มันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ขึ้นนะ สนธิสัญญาบาลโฟร์เนี่ยทำให้ชาวยิวหลั่งไหลเข้ามาในดินแดนปาเลสไตน์ แล้วคนปาเลสไตน์ก็รู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลัง เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ย เซอร์เฮนรี่แม็กมาฮอนซึ่งเป็นข้าหลวงใหญ่ของอังกฤษเนี่ยมาสัญญากับเราไว้ว่าจะยกให้แล้วทำไมเอาชาวยิวมาอยู่ นึกออกไหม อันก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาจะโกรธเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งระหว่าง ชาวอาหรับปาเลสไตน์ซึ่งเป็น คนส่วนใหญ่ในดินแดนปาเลสไตน์ตอนนั้นกับชาวยิวซึ่งยังเป็นคนส่วนน้อยอยู่นะชาวยิวก็เข้ามาวิธีการบางทีก็ มาซื้อที่มาอะไรเนี่ยนะจากชาวปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากก็ยอมขายที่ให้แต่หลังๆพอขายไปเยอะๆแล้วเริ่มกังวลว่าหรือเราจะถูกกลืน มันก็เลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทางชาวยิวก็มีการต่อตั้งกองกำลังติดอาวุธด้วยนะก็มีการปะทะกัน แล้วก็เกิดเป็นสงครามระหว่าง ยิวกับอาหรับปาเลสไตน์ หนักขนาดไหนหนักขนาดอังกฤษเอาไม่อยู่ อังกฤษจัดการความขัดแย้งไม่ได้นะ mandate ที่ได้ในดินแดนปาเลสไตน์ก็เลยบอกว่าฉันขอถอยดีกว่า ก็เลยยก ปัญหาเนี้ยให้กับสหประชาชาติจัดการนะซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ปี 1945 อังกฤษยกปัญหาปาเลสไตน์ให้สหประชาชาติจัดการ แล้วสหประชาชาติก็บอกว่า ก็ ยังไงอ่ะในเมื่อทั้งสองฝั่งก็มาอยู่แล้วจะมาอยู่ยังไงเนี่ย ไม่รู้แหละแต่เขาอยู่กันแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นสองชนชาติอ่ะ แล้วเราจะเอาใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไงก็แบ่งดินแดนกันนะฮะ แบบครึ่งๆนะจริงๆไม่ครึ่งหรอกยิวได้54นะที่เหลือเป็นของปาเลสไตน์ ซึ่งยิวอ่ะโอเค แล้วก็ตั้งประเทศในปีถัดมาคือปี 1948 แต่ปาเลสไตน์ไม่พอใจเพราะว่าเขารู้สึกว่าทั้งหมดมันคือของเขาแล้วก็การที่ ชาวยิวได้เนี่ยแล้วมาตั้งประเทศเนี่ยเขารู้สึกว่าเขากังวล ว่าในอนาคตเนี่ยมันไม่มีหลักประกันอะไรว่าจะไม่มีการกินพื้นที่ เขาก็เลยจับอาวุธขึ้นต่อสู้นะซึ่งตอนนั้นโลกอาหรับก็ไม่เอานะโลกอาหรับก็อยู่กับชาวอาหรับปาเลสไตน์จอร์แดนซีเรียอียิปต์นะทำสงครามกับอิสราเอลสงครามครั้งแรกก็คือปี 1948 นะฮะทันทีที่อิสราเอลตั้งประเทศก็เปิดสงคราม ระหว่าง อาหรับกับอิสราเอลเลยแล้วช่วงนั้นเนี่ย อิสราเอลชนะสงคราม มันก็เลยมีชาวอาหรับปาเลสไตน์ที่เคยอยู่ในดินแดนที่อิสราเอลตั้งประเทศแล้วมันเป็นบ้านของเขาเนี่ยต้องหนีออกมานะว่าอยู่ไม่ได้แล้วก็มาอยู่ตามฉนวนกาซาเนี่ย คือคนที่อยู่ฉนวนกาซาจำนวนหนึ่งเนี่ยคือหนีสงครามมาตั้งแต่ปี 1948 นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เกิดสงครามเป็นระยะระยะแล้วก็สงครามใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งคือปี 1967 สงคราม 6 วันนะ ชาติอาหรับ กลุ่มเดิมนะก็เข้าโจมตีอิสราเอล อิสราเอลก็เอาชนะภายใน 6 วันเขาก็เลยเรียกสงคราม 6 วันแล้วคราวนั้นอิสราเอลยึด เวสต์แบงก์ไว้ได้ นะ ยึดฉนวนกาซาไว้ได้ก่อนหน้านี้ฉนวนกาซาเนี่ยอยู่ในความดูแลของอียิปต์ แล้วอียิปต์เนี่ยใช้ฉนวนกาซาเป็นฐานบัญชาการในการโจมตีอิสราเอลนะฮะ พอสงคราม 6 วันปั๊บอิสราเอลเอามาหมดเลย ทั้งฉนวนกาซาเวสต์แบงก์แล้วไปยึดแหลมไซนายของอียิปต์ด้วยนะเสียกาซาไม่เสียเปล่าเข้าไปลึกอีก ซีเรียก็เสียที่ราบสูงโกลันนะคะ อันนี้มันก็ดำเนินเรื่อยมา จนกระทั่งอย่างที่เราบอกเนี่ย ก็ขัดแย้งกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาทำเกิดการลุกฮือของชาวปาเลสไตน์นะเพราะว่าอิสราเอลก็บีบเข้ามาเรื่อยๆนะ ชาวปาเลสไตน์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวสต์แบงก์ก็เสียไปฉนวนกาซาก็เสียไปก็พยายามจะเอาคืนนะก็เกิดเหตุการณ์ลุกฮือที่เรียกว่าอินเตอร์เฟดานะฮะแล้วก็นำมาสู่ ความรุนแรงนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีความพยายามจะไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนะก็ปี 1993 ก็ การเมือง เอื้อนะการเมืองเอื้อในอิสราเอลมีนายกยิซักราบินซึ่งมองว่า ตีกันต่อไปมันก็ ไม่จบนะเราทำสัญญาสันติภาพกันดีกว่าก็เลยขึ้นโต๊ะเจรจากับ PLO นะ นำมาซึ่งข้อตกลงออสโลข้อตกลงออสโลเนี่ยอันหนึ่งก็คือว่า อิสราเอลยอมรับหลักการ สองรัฐก็คือยอมรับว่าปาเลสไตน์ตั้งรัฐได้ ก็เลยถอนกำลังถอนคนออกมาจากฉนวนกาซาแล้วก็ให้ชาวปาเลสไตน์เข้าไปอยู่ แต่เผอิญในช่วงนั้นเนี่ยมันมีพวกกลุ่มขวาจัดที่ไม่เห็นด้วยเนาะก็เลยเกิด การระเบิดการอะไรแล้วก็ฮามาส ก็ไม่เห็นด้วยกับ PLO ที่ไปทำข้อตกลงก็เลยก่อเหตุระเบิดคนอิสราเอลก็รู้สึกว่าเฮ้ยสัญญาสันติภาพที่เราไปทำกันเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหานะในเมื่อฮามาสเนี่ย ยังมาระเบิดเรานะมันมีระเบิดใหญ่มากที่เทลอาวีฟนะบนรถบัสแล้วคนเสียชีวิตเยอะมากซึ่งอันนั้นเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนอิสราเอลจำนวนมากไม่เชื่อมั่นในกระบวนการสันติภาพอีกต่อไปนะ ก็เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไอแนวทางสองรัฐมันก็เลยเริ่มหายไปแล้วมาโผล่อีกทีตอนที่ฮามาสมาบุกฉนวนกาซานะแต่วันนี้ดูเหมือนว่า ไอ้ฮามาสมาบุกอิสราเอล แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า แนวทางสองรัฐเนี่ยมันจะริบหรี่ลงอีกหรือเปล่านะเพราะว่าทรัมป์จะเอาฉนวนกาซา มาทำ โครงการ property คิดได้ไงเนี่ย
Israel's capital.